เชิญบูชาพระกราบพระรับศีล พร้อมๆกันครับอิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ เชิญกราบพระพร้อมๆอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เชิญรัตนาศีลห้าพร้อมๆกันครับ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงราคณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงราคณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงราคณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสร นังคัจฉามิ
ตาติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมระยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลวิโส ทะเย
สาธุตั้งนะโมพร้อมๆกันถวายเครื่องกันเทศ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุทินัง วัตเมธานัง อาสวัคยาวหัง โหตุ ทุติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวัคยาวหัง โหตุ ตาติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง วัตถุทานัง ปัจจยทานัง นิพพานังโห ตุพระมาจโลกาธิปติตหัมปติกัตอัญชลีอันทิวลังอายาจทา สันติทัสสตาปรกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพ สังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมา อนัตตาติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของบรรดาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน เนื่องในงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อประทุมพยัคฆเพศ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว จนกว่าจะลุล่วงด้วยเวลา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพระธรรมเทศนาซึ่งยกขึ้นเป็นนิเขปบทในเบื้องต้นว่า สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตา แปลว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวง เป็น สภาพไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายทั้งปวง เป็นทุกข์ ธรรมทั้งหลายทั้งปวง มีความ เกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เมื่อมนุษย์เรานั้นมีความ เกิดก็ต้องมีความ ดับเป็นของคู่กัน ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะ ล่วงพ้นไปจากความเกิดและความตายไปได้ ฉันใด พวกเราทั้งหลายจึงควรที่จะมาทำความเข้าใจ เกี่ยวกับความเกิดความตาย เป็นสำคัญ เพราะว่าในชีวิตของคนเรานั้นไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะไม่ประสบพบเจอกับคนที่เรารัก แล้วพลัดพรากจากเราไป ตั้งแต่สมัย ปู่ย่าตาทวดของเราก็ต้องจากเราไปฉันใด พ่อแม่พี่น้องของเราก็มีวันที่จะพลัดพรากจากเราไปฉันนั้นคุณโยม เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเรา เพราะว่าถ้าเรามัวแต่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเราว่าเป็นของของเราแล้ว
เปลี่ยนชุดยัง
เรา ก็ไม่สามารถที่จะ หลุดพ้นไปจากวัฏสังสาร ที่เราได้เวียนว่ายตายเกิดกันอยู่ในปัจจุบันนี้ไปได้ เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา จึงตรัสเรียกว่า ไตรลักษณ์ซึ่งอาตมาภาพได้ยกขึ้นเป็น หัวข้อธรรมในเบื้องต้น สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยงเพราะประกอบไปด้วยโรคาพยาธิ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เกิดขึ้นมาเบียดเบียนปีทา ตัวตนของเรา ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะ ล่วงพ้นไปได้คุณโยมจากโรคาพยาธิ ที่เกิดขึ้นกับตัวของเรา แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ได้รับ โรคาพยาธินี้ด้วยคุณโยมนะเพราะว่า ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดแม้แต่สัตว์เดรัจฉานคุณโยม ก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากโรคาพยาธิเหล่านี้ไปได้ ส่วนข้อที่สอง สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ สังขารทั้งหลายทั้งปวงก็คือร่างกายของเราเนี่ยคุณโยม เป็นสภาพที่ประกอบไปด้วยความร้อนเนี่ยคุณโยมความร้อนความหนาวความเย็นเนี่ย มากระทบเราก็ทำให้เรารู้สึกตัวคุณโยมความ เมื่อยขบต่างๆเนี่ยคุณโยมที่เกิดขึ้นมา ก็ทำให้เรานั้นมีความเป็นทุกข์ เมื่อเรามีอายุมากขึ้นสภาพร่างกายของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่า ร่างกายของเรานั้น ไม่สามารถที่จะทนต่อ การใช้กำลังมากๆหรือว่าการเดินเหินต่างๆคุณโยมจะเข้ามาเป็นสภาพที่ทำให้เรานั้น ก้าวไปทางไหนก็ยากลำบาก นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักดูแล
อ่อนอ่อน
ร่างกายของเรา
เดี๋ยวก็เถิบไป เนี่ยวางไปนี่เลยอ่อนอ่อน
เราจะปล่อยให้ทุกข์นั้นเข้ามาครอบงำตัวเราก็ไม่ได้คุณโยม
เดี๋ยวก็เถิบมาที่เลย
นะเพราะฉะนั้น เราจึงควร หมั่นตรวจสอบ
สวยงาม
สภาพร่างกายของเราคุณโยมนะว่า ปัจจุบันนี้ร่างกายของเรา มาถึงขั้นนี้แล้วต่อไปในอนาคตร่างกายของเรานั้น ก็คงไม่พ้นสภาพที่เราได้เห็นคนอื่นเขานอนติดเตียงกันคุณโยม นะ มองเห็นสภาพคนอื่นที่เขานอนติดเตียงกันแล้วเราไปหัวเราะเยาะ แต่เราไม่มองอนาคตของตัวเองเลยว่า ไม่แน่ว่าอนาคตของเรานั้นอาจจะไปนอนติดเตียงเหมือนคนอื่นเขาก็ได้ นะเพราะฉะนั้น การดูถูกเหยียดหยามต่างๆเนี่ยคุณโยม ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดมีความคิดเช่นนี้แล้ว อนาคตก็ เป็นไปตามที่เราได้ดูถูกคนอื่นไว้คุณโยม นะ เป็นไปตามที่เราได้ดูถูกคนอื่นไว้ แต่ว่าถ้าเราไปด้วย ถ้าเรามีจิตเมตตา กรุณาเนี่ยคุณโยม แล้วมองสภาพตามความเป็นจริงว่าผู้ที่ป่วยติดเตียงก็ดี ตัวเราเองก็ดีมีสภาพไม่ต่างกันคุณโยม ในขณะที่เรานอนเราก็เหมือนคนที่ป่วยติดเตียงนี่แหละคุณโยม นะเหมือนกัน มีสภาพไม่ต่างกัน ไม่ว่าเราจะ มีความรู้ท่วมหัวนะคุณโยมเขาบอกว่ามีความรู้ท่วมหัวก็จริง แต่ว่าเมื่อเราป่วยติดเตียงแล้วความรู้ท่วมหัวของเรานั้นก็ไม่สามารถที่จะมาทดแทนเราได้ ไม่สามารถที่จะมาใช้ประโยชน์อะไรได้ ในขณะที่เรายังมีสภาพปกติคุณโยม ควรที่เรานั้นจะเอาความรู้ของเรานั้นมา ช่วยพัฒนา บ้านเกิดเมืองนอนของเรา ให้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคุณโยมถึงจะเป็นประโยชน์สูงสุด แต่ว่าเรามีความรู้ท่วมหัวแล้ว ไม่ได้เอาความรู้นั้นมาพัฒนา มาปรับปรุง แก้ไข ให้ บ้านเกิดเมืองนอนของเรานั้นมีสภาพที่ ดีขึ้น ก็ถือว่าเรานั้นเกิดมาแล้วเหมือนสูญเปล่าคุณโยม นะเหมือนสูญเปล่าไม่ได้บำเพ็ญประโยชน์อะไรให้กับหมู่บ้านของเรา นะเพราะฉะนั้น นี่ก็จึงเป็นความทุกข์ของตัวเราเองคุณโยมไม่รวม ไม่รวมผู้อื่นนะแต่ว่าถ้าพวกเราร่วมใจกันนะคุณโยม ร่วมใจกันพัฒนาหมู่บ้านของเราก็ดีอำเภอของเราก็ดี ก็เป็นที่เบิกบานใจ ของลูกหลานของเราคุณโยมนะเป็นการช่วย ปูทางว่า อำเภอของเรานั้นได้พัฒนาไปตำบลของเราหมู่บ้านของเราได้พัฒนา ก็เพราะว่าเรามีบุคลากรที่มีคุณภาพ นะมีคุณภาพ แต่อำเภอไหนหรือว่าหมู่บ้านไหน มีบุคลากรที่ขาดคุณภาพ สภาพความเป็นอยู่ของเราก็เหมือนเช่นนี้ ตลอดไปคุณโยมไม่ได้รับการพัฒนา ฉะนั้นคุณโยม ข้อสุดท้ายสัพเพธัมมาอนัตตา แปลความว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวง มีความไม่เป็นตัวตนของเราคุณโยมนะไม่เป็นตัวไม่เป็นตนของเราตัวของเราก็ไม่ใช่ตัวของเราคุณโยม ถ้าเป็นตัวของเราจริงๆเราก็จะต้องไม่แก่ไม่เจ็บไม่แก่ ไม่ตายคุณโยม ถ้าเป็นตัวของเราเองมันต้องไม่ เรานั้นเพียงแค่มาอาศัยร่างกายเนี่ยคุณโยม ร่างกายของเราเนี่ย ว่าร่างกายของเรานั้น เป็นแค่เครื่องใช้สอยของตัวเราเนี่ยคุณโยมของจิตวิญญาณของเราที่ทำให้เรามีความรู้สึกนึกคิดเนี่ย เราแค่มาอาศัยร่างกายของเรา เมื่อร่างกายของเราทนสภาพไม่ไหวคุณโยม ทนสภาพไม่ไหวคือมีอายุมาก สมองของเราก็จะเริ่มเสื่อมลงคุณโยมนะเริ่มเสื่อม ความเสื่อมเมื่อความเสื่อมเกิดขึ้นแล้วความดับก็มาแล้วคุณโยม เมื่อร่างกายของเราไม่สามารถที่จะทน ต่อ สภาพ ต่างๆได้ก็ถึงข่าวที่ต้อง จากกันไปดังเช่นคุณโยมประทุมพยัคฆเพศผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เพราะฉะนั้นความเกิดแก่เจ็บตายบนโลกนี้ ทุกคนมีส่วนร่วมทั้งนั้นคุณโยมไม่มีใครไม่มีส่วนร่วม ไม่ว่าไม่แม้กระทั่งหมอที่รักษาเรานะคุณโยม <laughs> ก็ไม่เห็นมีหมอคนไหนที่ไม่ตายคุณโยม นะที่ไม่ตาย นะที่ไม่ตายไม่มีหมอคนไหนที่ไม่ตาย ทุกคนนั้นมีความตายเป็นที่สุดกันทั้งนั้นคุณโยมในขณะที่เรามีชีวิตอยู่นี้เราควรที่จะ สร้างบุญสร้างกุศลคุณโยมนะเพื่อเป็นเสบียง ไว้เบื้องหน้าคุณโยม นะไว้เบื้องหน้าของเรา เมื่อเรามีเสบียงไปแล้วเมื่อเราจากลาโลกนี้ไปเราก็จะมี สถานที่ที่เราจะ อยู่อาศัยในโลกเบื้องหน้าคุณโยม เพราะฉะนั้นการที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาร่วมกันไว้อาลัยในการจากไปของคุณโยมพ่อประทุมพยัคฆเพศ ในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกซึ่งความมีน้ำใจ ต่อท่านเจ้าภาพ ภรรยาบุตรธิดา เป็นการมาให้กำลังใจกันคุณโยม และได้สืบสัมพันธ์กันต่อไปคุณโยม เพราะในปัจจุบันนี้ เราก็ มองเห็นคุณโยม ว่าสมัยนี้ข้าวยากหมากแพง สิ่งของต่างๆนั้น มีราคาสูงขึ้นน้ำมันก็ไม่ลดลงเลย นะอันเป็นเหตุให้ คนที่มีรถมีลาเนี่ยคุณโยมบางทีเราก็ว่าไม่ลำบาก แต่ถ้าใช้บ่อยๆก็ลำบากคุณโยม <laughs> รถนี่ใช้บ่อยๆก็ลำบากเพราะต้องเติมน้ำมันทุกวัน ก็เกิดความยากลำบาก บางทีเรามีเงินมีทองเราก็คิดว่า คนอื่นเขามีเงินมีทองเหมือนเราไม่ใช่คุณโยมนะทุกครอบครัว ทุกคนนั้นมีความยากลำบากไม่เท่าเทียมกันคุณโยม เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวของเราในเรื่องของการใช้จ่ายคุณโยม ว่า สิ่งไหนเราควรใช้จ่ายอย่างไร ส่วนไหนเราไม่ควรใช้จ่ายก็อยู่ที่ตัวของเรา เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย